จะเข็นไปไหนเนี่ย
ไปอีกแล้ววะ
ไปไหนอีกอะ
จะเก็บไปขี่มั่งไม่ได้เลย ตัดใจขายเราต้องไปต่อวะ ลูกค้าปิดอะดิไปส่งแล้วเนี่ยขายแล้วเนี่ยไปส่งแล้วเนี่ย ไอ้ลูกค้าชุมแสง
เรียบร้อย
นครสวรรค์สั่งปิด จะทำไว้ขี่สักคันหนึ่งไม่ได้เลย คันไหนที่เป็นรถตัวเองนี่ไปหมด ตัดใจขายเลยนะ แทนคันส้ม ตอนแรกจะเวฟอาร์ขายเวฟอาร์ไปแล้วเอาคันนี้ไปใช้ เนี่ย พอได้ไหมสภาพ ดูจากสภาพพอได้ไหม
รอจัด
โอ้โห ตัดใจขายอีกแล้ว ไฟฟ้า S4 สตาร์ทมือ เครื่องซิ่ง 61 ชัก 5 ไฟ S4 สภาพหล่อๆแบบนี้ สัก 40 กว่า พอได้ไหม ยินไปแล้วไปเดี๋ยวยอมตัดใจขายครับทำไงได้เราต้องไปต่อช่วงนี้ ต้องใช้เงินหน่อย ตัดใจไปเดี๋ยวมีโอกาส ซื้อรถมาปั้นใหม่หรือว่าลูกค้าเบื่อเมื่อไหร่เดี๋ยวไปซื้อคืน ครับนี่ก็ ใครหารถใช้งานรถซิ่งรถเดิมรถอะไรก็ทักมาสอบถามพูดคุยได้เหมือนเดิมอะไร ราคาย่อมเยาทักมาสอบถามพูดคุยได้นี่ให้คอไทเทเนียมไปเลยเนี่ย ตามนั้น นี่ ตัดมือเนี่ย บ๊ายบาย
วันนี้ก็ออกเดินทางกันยามเย็นหน่อยนะครับ หลังจากบรรทุกรถขึ้นหลังรถเรียบร้อยแล้ว นี่ก็คือ ระหว่างทางครับผม ระหว่างทางไปชุมแสงเราจะผ่านบึงบรเพชรนะครับ นี่ครับผมบึงบรเพชรจังหวัดนครสวรรค์นะครับ วันนี้เดินทางไปส่งกันถึงอำเภอชุมแสงนะครับ ทางก็จะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ระหว่าง ก่อนถึงตัวชุมแสงนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เราก็เอารถลงนะครับ ให้ลูกค้าทำการตรวจเช็ครถนะครับผม นี่ครับ รถสภาพก็จะประมาณนี้เลยครับ แวบๆเงาเงาช่ำๆครับ นี่ด้านใน ครับผมก็ลูกค้าเห็นแล้วก็เป็นอันว่าโอเคนะครับผม นี่ครับผม คันนี้ตัดใจขายเลยนะครับรถของที่ร้าน ก็พี่ๆท่านใดสนใจงานจัดสภาพของทางร้านนะครับ ผมชอบในผลงานของผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตาม คือเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป งานรถสวยออกมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันต่อนะครับ ก็ฝากด้วยครับผมช่างใหม่ชัยนาทครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับผมครับผม สวัสดีครับ